สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องทุกคน FC ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องนุ่นก็มาอยู่โคกหนองนาเช่นเคยท่ามกลางสวนยางของเราวันนี้นุ่นพามาอัปเดตก็คือมีอัปเดตน้องป๋าแล้วก็จะไปสร้างเฮือนน้อยให้กบ <laughs> เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าอาจจะสร้างเฮือนกบจังเลยนะเดี๋ยวตอนนี้จะให้อาหารปลาค่ะวันนี้มีพอกับน้องเวฟและกันนั่นเนาะเดี๋ยวจะ มาเบิ่งว่ามันเป็นไงสำเร็จนี่ค่ะ โอ้ปลาดุกเริ่มใหญ่แล้วพาเดี๋ยวเรามาเบิ่งมันกินอาหาร
ใหญ่แล้วเด้อ
เดี๋ยวได้เวทเด้อ อย่าให้เยอะ พอแล้วมันก็บอกคืนมาตอดคือจังอันนั้นน่ะ
นี่มันตอดนะได้ปลาเค็งนะบ่คือปลาดุก มัน ดีนะดีกินคือมาตอดแล้วก็ลงไป
นี่อีแม่ค่ะเป็นคนเปียกนะคะแม่ดักยิ้มใส่ทักทาย FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะปิดไว้เนาะมันแดดเนาะอีแม่
แม่ อากาศว่าต้องปิดไว้
โอเคนี่เบิ่งอีพอไปถือยังไปเอ็ดอีหยังอยู่คอกบเนาะ
เขาเว้าไป
FC ทางนู้นรู้จักที่บอกคะ ที่ทางนู้นฝอยโมไปเนาะว่าจะไปสร้างเฮือนให้กบ
เขาเอิ้นไอ้เทินเฮากบ นั่นเด้มันก็จะเฮาไปอยู่ในหันนี่
นี่ค่ะที่น้องนุ่นว่าจะมาสร้างบ้านให้น้องกบของเราก็คือนี่เลยสังกะสีค่ะหลายคนก็บอกว่าเอากระเบื้องเอาสังกะสีอย่างเรามี FC น้องนุ่นค่ะ ที่ว่าแนะนำน้องนุ่นมาเนาะให้เอาอันนี้มาใส่ไว้ว่าจะได้เป็นที่อยู่ของน้องกบแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่FC ที่คอมเมนต์ให้ความรู้ใหม่สำหรับน้องนุ่นน้องนุ่นกลับมาแล้วค่ะเมื่อนี้
พี่บอก
เจอเท่านี้แบบนี้เนี่ย เออมันยังหละขึ้นมาแอบอยู่ ยามฝนตกฟ้าหองนะ นั่นนะแอบก้มลง เออ ใส่อีกจักอันหนึ่ง
เดี๋ยวนั้นมันโดดยองยองเรื่อยๆนะ
เอามามา
ใหญ่อะเด้อ
เพื่อไปใส่ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกันนี่เอาสองอัน
เดี๋ยวซองกันพอดี
นี่ใหญ่แล้วค่ะ น้องกบโดดดอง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 ป่นกินได้ละ <laughs> อีพอแล้วกินป่นเรามันว่าแซ่บอยู่พอ
โอ้ยแซ่บ
เพิ่นอีพอมันซิมก่อนหมู่แล้วป่นกบ <laughs> ฝีมือคุณนา นี่น่าจะวางไปประมาณนี้เนาะหรือว่า FC ผู้ใดมีเทคนิคอย่างอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเงินกะจะนำมาปรับใส่กับโคกหนองนาของเฮาเนาะ
ประมาณนี้แหละ นี่แหละ
อันนี้ก็คือเป็นสังกะสีที่เอามาจากเฮือนเจ้าของเนาะบ่ได้เป็นรอยของผู้ใดมาได้
ขับตะกร้า
<laughs> มันเหลือจากการเฮ็ดเฮือนของเฮาเนาะอยู่
ตะกร้า ขับตะกร้า
ทางคำตะกาค่ะ โอเค เดี๋ยวจะนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งใส่ตัวพุ้นเนาะบัดนี้
โอ้โอ้มันกินอยู่ในนั้นน่ะ
เห็นอยู่
กิน
นั่นมันก็สิขึ้นมาอยู่ในแล้วว่าฝนตกฟ้าหองน่ะ มันจะขึ้นไปลีอยู่เบามันน่ะนะ
บ่ นี่เข้าไปเลยอี
นี่เข้าไปเลย
เออเห็นอยู่บ่น่ะ
ตัวนั้นน่ะ อันนี้ลีเราตัว
มันก็
เออ
หนึ่ง
จะไปอยู่เบา
มันหันออกมาพี่ป้อม มันหันหน้าออกมาพี่
นี่ค่ะมีตัวหนึ่งที่น้องเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเนาะ FC
ของเขาบ่มีเหลวของเจ้าของ
ของเฮานี่แหละ
วันนี้เดี๋ยวนุ้นจะพาไปเบิงอีกตัวหนึงเนาะเดี๋ยวไปสร้างบ้านให้น้องกบคือกันเนาะอีพอมันเหลืออยู่2อันแม่นบ่
อ่า สองอันสองอัน
โอเค ไปกันเลยค่ะ อยู่ตรงนู้นกบเฮา อีกจุ่มนึงอีกหนึ่งครอบครัว
อ่า
ร่างกายอย่างมาเต็มอีกแล้วค่ะ ตรงนี้จะเต็มละเบิงยอดน้ำส้มเรียบร้อย นี่เดี๋ยวอีพอจะมาสร้างเฮือนน้อยให้
มันได้แค่นั้นบ่ลุง
สิปลด ระวังเด้อบาดมือ
นี่แต่คนก็อาจจะสงสัยว่าน้ำมันเป็นสีนี้เนาะยังบ่ทันได้เปลี่ยนน้ำค่ะ คุณนาว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์วันนั้นหรือเปลี่ยนจากมือเปลี่ยน
3 วันครั้งหนึ่ง
โอ้3 มื้อเท่านึงค่ะ เปลี่ยนน้ำ นี่
ตัวนี้วางพาดอย่างนี้เนาะ
เออเข้ามาเออแล้วก็วางบางที่อยู่นะ เออ อืม คนว่าคือน้ำแดงจึงครึ่งคนว่าเนาะ <laughs> บ่ดราม่านะเพราะบ่ทันได้ล้างค่ะเดี๋ยวสามมือคุณอาก็ล้างปกติแหละ
เนี่ยเนาะ
เอาผักเกษตรมาใส่พร้อมเนาะ
อันนี้ก็เริ่มใหญ่ละ อันนี้ตัวนี้ค่ะ แต่ซุ่มนั้นจะใหญ่กว่า น่าจะพันธุ์เดียวกัน มันหลีเห่าค่ะแล้วกบ
มันรีเพราะว่ามันจะมีเหยี่ยวมันมีสองเหยี่ยวสองตัว
โอ้ยโคกมีเหยี่ยวพร้อม
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆแล้ว มื้อใดว่างๆแล้วสิเอาผ้าแยงที่เรือนะ เอาติดหลังคามัน
ปิดไว้เหยี่ยวค่ะอยู่โคกนี่ก็มีเหยี่ยวด้วยเนาะมันบ่ค่อยได้เห็นเหยี่ยวแล้วเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
สองตัว
มันเดี๋ยวมันบินมากินกบต้องลุ้นเมื่อต้องมาเทือหน้าผัดกบไปเนาะ
เห็นหลังคาเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าจะมีอัน โรงเลี้ยงแมงดา
อันนี้เป็นโปรเจกต์เนาะอีกหนึ่งโปรเจกต์เนาะถ้าใครมีคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยเนาะ
แมงดา
อันนี้เดี๋ยวมาเทือหน้าก็สิตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะป่น น้อยสักนี้ยังบ่ทันได้ป่นเนาะนั่นเอาตัวปุ่นเนาะป่น <laughs> ตอนนี้ยังน้อยอยู่ให้น้องใหญ่ซะก่อนเนาะ นี่ค่ะ เลี้ยวค่ะ แต่ว่าเห็นหัวตะปะตะแปะเต็มเลย
เห็นอยู่บ่นั่นมันจะได้บังอยู่อีหลีเด้
ขึ้นมาแล้วเออ ขึ้นมาเฮือนแล้ว
น้ำคือลืออยู่อีกตัวนะ
ตัวนี้พี่อุ๋ยเอ็ดอัมโพดมันจะต้อง
ไหน
ตัวนี้นะ
ทำเลย เดี๋ยวลงไปอีกบ่
คือหมายความว่ามันอยู่ในดินเลยนะ
มันซนไม่เห็นห้องกันซน
มันก็สิสน
ก็จะเลี้ยงเข้าไปในนี้
อ๋อเตเบิ้งก็มีบ่
แม่น
เข้าไปได้บ่
อย่างนี้มันกะนั่นดอกมันมีหูอยู่นี่
แม่น เช็ดกระเบื้องหลังคาได้ที่เป็นลอนน่ะ เป็นครึ่งสิแหละแต่มันเป็นกระเบื้อง
ร่อน เป็นกระเบื้อง
อ๋อไปกระเบื้องอ๋อนึกว่ากระเบื้องที่เขาปูนั้น
เออ เห็นอยู่บ่เราก็หามองอยู่เพราะพวกนี้มันชอบอยู่เบ้า
เป็นหูเป็นยังมันเข่าไปนะโอ้
ฝนตกมาก็ไปอยู่หัน
โดดกันแล้วนะ
เป็นจังไหนเนาะคลิปนี้ค่ะก็พามาอัปเดตเบิงปลาเบิงกบที่เลี้ยงไว้เนาะ FC แล้วคนก็โอ๊ยอัปเดตอีกแล้วน้องนุ่นก็อยากอัปเดตให้เบิ่งจนกว่าน้องสิตัวใหญ่ๆเลยค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยเนาะ
อันนี้ก็มาเห็นทางกับมันพร้อม
เอ็ดทางมาสั่นบานทางบานทางนี่อย่างนี้มาเอ็ดเฮือนน้อย
เห็ด เห็ดงานน้อย
เอ็ดเฮือนน้อยให้กบเฮาค่ะได้แบบมี FC แนะนำมาหนูก็ขอขอบคุณเนาะที่แนะนำเทคนิคนี้เนาะผู้ใดมีคำแนะนำอย่างอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวนุ่นเข้าไปอ่านค่ะเนาะผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ให้นำเด้อเดี๋ยวค่ะติดตามมาคลิปหน้าน้องนูนจะพาไปเอ็ด ภารกิจอีกอย่างหรือเปล่าหรือเอ็ดกิจกรรมอย่างต้องหาติดตามเด้อค่ะ ก่อนจากกันไปนั่นก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สบายด
สบายดี
ี
สวัสดี ความหมายคืออิ๋วเยอะพี่วางคือแบบนี้วาง อันนะ
อันนี้ป่ะ
เออวางคือตัวแบบนี้
ตัวนั้นนะว่างคือจังซี่
เออ
เออเอางาไม้ตีนึงนี่เงาะขาเงาะนะ
บอยังมันคูดอันนั้นนั่น
ผูกว่าเป็นหยังทั้งเทิงแหน่งแต่ทั้งใต้อย่าให้มันนั่นมันซึม
พูดอยู่ไหน
ยังมาคูดซะอย่างเออเออ
นี่ถึงที่เรา
เอ้าตัวนั้นมันรีอยู่
นี่ก็เอาขึ้นไปอี เออข้างนี้ก็เอาขึ้นไปอี
ข้างไหน
เออข้างนี้เอาขึ้นไปหู เออหันละ
โอเค
ทำเก่าคิดที่เทิงกิน
บอซ้ำเก้า
บ่ซ้ำเก้า
อันตัวนี้มันสิแนบเออให้มันเป็นทะลุ
พอแล้วสำนั่นล่ะ
เออ
ได้แล้วบัดนี้
มันจะเป็นโพรง
เกิดแล้วเนาะผักกระเฉดนี่เนาะ
ตัวนี้ติดแล้ว
โอเคนะตัวนี้นะ
ติดแล้ว
เนี่ย
พอละ
ตัวนั้นพอดีเลย
กับอีกอย่างถ้ามันดำนี่กับหัวอาหาร ต้องเปลี่ยนน้ำเท่าไหร่
ตัวนั้นคือบ่ดำฮะ
ตรงนี้
เปลี่ยนน้ำ
บ่ดังหาแต่เปลี่ยน
บ่
ขอแล้วตักขอเข้าไปทางในขอก็ตักแต่กูจ้าก็ไปพุ่น
อืม
หิวไปตักแล้วก็หิวไปอันนี้ก็สิเข็ดคือเก่านะตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่ได้ออกได้นี่
โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยน
สมพ่อละสมพ่อละ
ไม่ได้เปลี่ยนเลย2 อาทิตย์3